เอาเลย ป่า channel ครับพี่น้องครับ เก็บใบบักเดื่อครับ กินเมี่ยงครับพี่น้องครับ นี่ต้นมัน ผมเคยเฮ็ดคลิปไว้แล้วครับ ในช่องป่า channel ครับนี่ ต้นบักเดื่อครับ ไปพี่น้อง ได้แล้วครับนี่ กินเมี่ยงบักเดื่อครับ หรือว่าไปกินกับ มีปลาก็กินกับเมี่ยงปลาเลยนะครับ เฮ็ดเป็นปลาแจ่วครับ แบบโบราณโบราณครับพี่น้องครับ นี่ นี่ ตะไคร้ ใบบักเดื่อ กล้วย กระเทียม บักเขือเคีย หอมแดง พริก ขิง
ใส่ส้มก็บ่ตักหรอก